วันนี้ผมจะตกปลาชะโดด้วยอกไก่ มาดูกันนะครับว่าผมจะได้ปลาหรือเปล่า และภารกิจวันนี้ก็คือพิชิตปลาชะโด
โอ้ โอ้ฟ้า
โอ้ว้าวเกิดอะไรขึ้นครับเฮ้ยอะไรนี่ปลาอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ยโอ้
ไม่นี่เรื่องอะไร
โดดิใช่ไหมเฮ้ยโอ้ย
ใหญ่ดี
โอ้โห
งามนี่
หญิงมันสิหลุดหญิงซื้อมา
เชี่ยใหญ่จัด
วันนี้ไปตกปลาอะไรกันครับ
ตกชะโดเหยื่อสดครับเพราะเหยื่อปลอมเราเราจะแห้วไม่ได้
โอ้ เรา
เพราะว่าเราไปตีเหยื่อปลอมมาแล้วประมาณสี่ชั่วโมง
โอ้โห
ไม่ได้
เป็นไงครับ
เงาไม่ไม่กัดเลย
แห้ว โอ้ให้ตายเถอะ
ไม่มีใครโดนกัดเลย
อืม
ไม่มีใครโดนกัด
ไม่มีใครโดนกันเลยเหรอนี่คือเหยื่อนะ โอ้โห
มาต่าง
มีมีหมักไปด้วยนะ หมักไก่แล้วไว้
ยังคม
ไปนั่งกินไก่อะเผื่อแบบ
ใช่เผื่อแมว
อืมชิวๆ แบบมันแห้วนะ นี่ไม่เป็นไรมีไก่แข็งอยู่
ได้มาบอก ไก่แข็ง
บอกไก่แข็งน่ะไม่ได้มัก
ไก่แข็ง
แต่ว่าอันนี้นะมัก
เฮ้ยอกไก่ต้อง
มันมันอยู่ในถุงนี่
อกไก่ต้องมีคนหมักนะ
อกหักต้องมีคนคนเก่าครับ
ฮะ
บอใครขี้เมาใครขี้เมา
โอเคครับวันนี้เราเอาเบ็ดเบ็ดไปกี่หลังครับ
สามครับสี่
สามคันเดียว
สี่หลังโอเคครับนี่ไหนรีวิวหน่อย
มีน่ากินไหมครับอย่าลืมจะน่ากิน
ครับก็คันแรกก็เป็น เอ่อโลพีวาครับเบอร์อะไรไม่รู้ครับ
ไหน อ่าวีว่าครับ
ใช้ทุกใช้ทุก ใช้ทุกคลิป
อันนี้สามร้อยเหรอ เฮ้ย เบอร์อะไรวะ
สองพัน
ก็มีสาย
ประมาณสองพันเนาะ
อ่า
มีสาย
คันจะเป็นของ
อ่า
Golden Power ครับ ไม่รู้ไม่รู้ยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับ อ่านภาษาอังกฤษออกบักกิต
อ๋อ golden ครับ golden golden
ต่อไปก็เป็นคันที่ใช้ลอกชิมาโน่นะครับชิมาโน่อะไรนะ
อืม FX ครับ FX
ชิมาโน่ FX นะครับ ผมก็
อ่าเบอร์สองพันสองพันห้านะ
สองพัน ก็
แล้วก็
เบรกน่าจะหนาอยู่ แล้วก็สายเราใช้เป็นกี่ปอนด์นะ
ยี่สิบยี่สิบปอนด์ครับ
สายเอ็น สายเอ็นยี่สิบปอนด์นะครับ ไม่รู้ว่าจะอันนี้หรือเปล่า
อ่า
แล้วก็
เฮ้ย สบาย
อันนี้
แม่ค้าก็เอาปากเป็นรับประกันเลยดิ
เฮ้ย
แม่ค้าก็เอาปากรับประกันเลย
เออเขาเอาปากแล้ว
แม่ค้าเขาบอกว่า ถ้าอะไรนะ
ถ้าถ้าขาดมาเตะปากได้เลย
ขาด โอ้โห
เฮ้ยเบอร์
ก็วันนี้วันไหนตีปากคนจริงๆเลยวันนี้
เออรอดูครับ
จะจะจะได้ไหม
นั่นดิ
ครับต่อไปก็เป็นคันของวีว่านะครับ
พัน ฮะใช่เหรอ
นี่นี่ไง
เออเออวีบาวีบา
ของปิ้นมาสเตอร์
เฮ้ยเบอร์อ่ะต่อไปครับ
คันต่อไป
อะไรนี่ <laughs> อะไรนี่ เอออันนี้ข้ามเลยแล้วกัน
อันนี้ข้ามเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าลอกวีว่า
ครับอ่ะอันนี้แหละครับ อันนี้ตกใช้อะไรครับเนี่ย
อ๋อคันตีเหยียบฟองครับ
อ๋อเป็นคันตีอย่าปลอมนะฮะ
แบ็กเดวิลครับ
เฮ้ยเบอร์
ยี่สองยี่ห้า
ไอ้ไกด์สวยดีนะ
ไทเทเนียม
เออเฮ้ยเท่ว่ะ
อุ้ยขอได้ไหม
สองพันห้าเลยดิ
นี่แค่คันอ่ะ
เออสองพันห้าเลย
คันสี่หลอกได้
เฮ้ยแต่มันสวยดีว่ะ Black Devil
อืม
นี่หลอกเป็นของอะไรครับ
เราไปของ เออเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ไพโอเนียแมทริกครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ต่อท็อปเลยสองพันแปด
เวอร์ สองร้อยไหม ขายต่อ
อันนี้ไปไปดูมาไทเทเนียมเหรอเอ้ยไม่อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะคาร์บอนไฟเบอร์เปล่าไอตัวเนี้ยเออ
แน่ น้ำหนักเบา
หนักเบาร้อยเปอร์เซ็นต์นี่อันนี้คือแบบชุดแต่งนี่คือ
บอกเหมือนกระเป๋าตังค์เลย
อืม ชุดแต่งอะไรมาเป็นชุดอยู่แล้วเลยวะ
ใช่ใช่ครับใช่
โอ้
ความช่วยเราเขาแต่งแต่งเต็มมาเลยอ่ะ
สวยอะสายหน้ากี่ปอนด์ครับนี่
สายหน้าห้าสิบครับ
เฮ้ยห้าสิบครับ ใช้เป็นเบ็ดเจ็ดโอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เรา PE เป็นอะไรครับเบอร์อะไร
พี่เบอร์อะไรครับ
ปีสองครับ
P สอง
กะว่าอยู่ไหมครับ
ไม่รู้ว่า
ไม่รู้
คันยาวอยู่ไหมแต่ว่าแม่งต้องอยู่เลย
เออ
อย่าหวั่นให้ห้าก็พอเดี๋ยวกูก็เพิ่งซื้อมาใช้ยังไม่ชินเลย
แต่คันแม่งเท่จริงว่ะ
ครับมันเป็น
เออไทเทเนียม
วงข้างในก็เป็นไทเทเนียม
อืม ใช้กี่ตัวนี่
สิบ
สิบตัว
อืมแต่ว่าคันในญี่ปุ่นนิดหน่อยเพราะว่าแบบโลแบบบุกไม้สมบุกสมบันเกิน
ลุย
อืมไปครับลุย
นี่ มีดูส่วนผสมหลัก
นี่ ส่วนผสมหลักครับ อันนี้เราต้องเบลอร์ไว้นิดหน่อย
น้ำแดง
เออ น้ำแดงนะครับ
น้ำแดงนะครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายเลยครับผม เออ อู้ร่องสวยอยู่นะ เนี่ยร่องสวยเลยแต่ว่า อ๋อ ก็ลงเอาได้อยู่แต่ว่าต่อเยอะนิดนึง ชิลเลยอืมมีร่มตรงนี้ด้วย นี่แหละทุกคนหนองนี่แหละที่ผมบอกว่าจะเอาเรือมาลงนะครับ ผมคิดว่าเออมันมีลุ้นกว่าหมายที่แล้วนะครับ หมายที่แล้วเนี่ยมันก็มีชะโดก็จริงอยู่นะครับ แต่ว่าชะโดเนี่ยค่อนข้างจะไซส์น้อยเลย เราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีพุ่มตรงนู้นคือแบบยาวไปเลยนะฮะนี่อันนี้ก็พุ่มนู่นโอ้โหนั่นอะดงเลยแหละ <laughs> เออนะถ้าเอาเรือลงนี่แจ่มเลยนะครับ แต่ว่าคลื่นน้ำก็จะแรงนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของลงไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะม่วงมากินนะบักม่วงไหมครับบักม่วงไหม
ไหนมะม่วง
แล้วไปเก็บเอา
เอ๋
นู่นกระบาลดิ
อะไร
โอ้
ไอ้มะม่วงอะไรนะ
อะไร
มะแดง
มดแดง
เอ๊ะไม่ อะไร ต่อยระวังตูดถลอกนะจ๊ะ
เป็นไงคน
เหยียบต่อเต็มๆ แต่ไม่เข้าหรอกหนังเหนียว
เรียกข้างหน้า
ก็ต้องเอาใหม่ปักบ่
ต้องหาของตั้งดิ
มันไม่มันไม่จะเป็นต้องเอาใหม่ตั้งก็ได้
เองวางก็ได้วางไปในเรือ
วาง
ครับแบบ
ค่อยเอาค่อยเทเลือดใส่นี่เนาะ
แต่ว่า
ฉุบเดี๋ยวเอ็งนี่เดี๋ยวเอากระป๋องมาดิ
มันต้องบอกเอาถุงก็ได้
อ้าว
ไอ้ถุงใหญ่เลย
เอาเอาไว้ใส่ปาก
อุ้ย
โอ้ยอย่าอย่าพูดเลย
พูดอย่าพูดอย่าเพิ่งพูดใจเย็น
เอ้ายังพูดไปเลยยังโปปลายเลย
โอ้ถุงขาดไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแค่ว่าแบบ
เอามาใส่
ต้องเป็น
ขยำ
สวยๆนะไม่รู้ว่ะแต่ว่าเพื่อนให้มาฟรีก็เอาเถอะ
อืม
ให้ฟรีเลยนี่
ไม่เป็นไร เออจะให้มาฟรี
เปิดก่อนเลย
เปิดก่อนได้ปูด
ขั้นหมาย มีมีคาถาไหม
มีเด้
มีคาถาก่อนลงไหม ตีนี้หรือว่าตีหอยก่อน
ไม่ไม่มีตีอ่อยอ่อยเอาเหยื่อไหนอ่อยเองไม่ได้มีเหยื่อละเอ้ย
หมายหมายถึงสาดสาดเลือดก่อนนะ
โอ้เลือดซื้อมากกว่าเดียวนึงวีโอ้จริงๆมันมันแบบนี้เลยเด้
ตกปลาไม่มีผิดถูกหรอก เออ
เออค่อยได้ปลา
ใช่ใช่
ปิดบ่
ปิดเลยปิดเลย
ปิดเด็ ปิดปิด
ฮะแต่ว่าไม่ได้ผ่าเด้เออมันไม่ได้ผ่า
มีสิทธิ์บัดเบาอะ
มันมุม
ผ่าก่อนไหมล่ะ
เกี่ยวอะไรผ่ามีดนี่เอามีดมาบ่มัน
มีดี ก็มันมาครับ
เออ บรรยากาศชิลดีว่ะแต่บัดล่องพวกเนี้ยหนาลองว่ะ
มันต้องลงเรือเนี่ย
มันต้องเอาเรือกัน
นั่นแหละ
โคตรหนาลองเลยเนี่ย
นั่นแหละ คิดอยู่คิดอยู่ว่าไอ้จี้ชวนพ่อเดมเอาเรือมาไว้นี่เด้นี่
เออกับเพิ่นเพิ่นยาวลงนี่แหละ
ก็นั่นแหละก็โอ้ขึ้นเรือตีน่ะ แบบโอ้คือโคตรคืนน่ะ
ใช่
มันเข้าได้ทุกซอกทุกมุมเลยไง
ใช่
มีความสุขดิ
แต่ว่า
ไม่ได้ปลาก็มีความสุข
เรือมันจะหยุดไม่ได้แค่นั้นแหละ
ไปตามน้ำนะ
ใช่ มันเนี่ย ลมมันไปอย่างงี้ใช่ไหมเองก็จะไหลไป
เออ
แต่เราเอียง เบี่ยงตัวไปทางไหนมันก็สิไปทางนั้นน่ะ
เออปกติเรือมันลำหน่อยเนาะเรือเรือท้องแบนดาไง
แล้วถ้า
ใช่
ครับเย็นตาโฟนะครับ
อันนี้เขาน่าจะผสมน้ำอะ
เออผสมหน้ามาอยู่แล้วแหละเลือดหมูก็เขียงน่ะ
ถ้าอยากได้สดๆต้องเดี๋ยวลูกค้าสัตว์
เออแปลว่าเขียง
นู่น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 
โอ้ย กระจายอะโอ้ย กระจายอะโอ้ย รีวิวเหยื่อ
ใหญ่มากเลยอะ
ดำลึก
มันจะเป็นไรเดี๋ยวนี้มันจะขึ้นไปบ้านอยู่เลยคนเดียวอยู่ลุ่มเดียวไหนอยู่ตอน
นี่ครับดำลึกเฮ้ย ของแอร์เกียร์ว่ะ นี่เชด
เนี่ยเรา
นี่
โทรศัพท์นะ
มีเสียง ฮะ
ฮะ
อันนั้นมันโนเกียเฮ้
อันนั้นโนเกีย
อ๋อ
ย นี่นี่ตัวนี้ก็เท่เหมือนกัน
ยี่ตกอย่าง
เนี่ยชอบตัวเนี้ย
โอเคอยู่
ลายเหรอชอบมันลาย
แถวๆกลางๆ
ใช่ชอบลายมันอะ
มันนี่
ทำไมเอ็งไม่ไปฝั่งซ้ายเลยวะ
เท่ดี โอเคครับ รอก่อนเดี๋ยวจะย่างไก่
หวังรอปลากินเบ็ดนะครับ แล้วก็แล้วก็ทำอะไรครับ
เขี่ยไม้เล่นครับ
เขี่ยไม้เล่น
นานี้
แล้วก็จะก่อไฟเพื่อปิ้งปลานะครับ เอยปิ้งไก่ก่อเบ็ดสามคัน แต่เราก็ต้องดูเบ็ดไว้ตลอดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดหน้าลอกไว้นะครับ กระดิ่งก็ไม่ได้ใส่ แต่รุ่นนี้เขาไม่ใส่เรากระดิ่งนะเก็บฟืนสักแป๊บแล้วก็จุดไฟสักแป๊บนะครับ ผมก็รอดูเบ็ดนะครับ ผมแล้วก็รอดูปลานะครับ ว่าจะได้ตอนไหน ดีวันนี้รอยการ์ด
นี่ไหนไหนเอารอยหลุดปะ
ใช่ได้ แต่ทำไมมันมีเนื้อเดียววะ
ว้าว สวยเลย อันนี้เซียนกาด้วยนี่เซียนกาหมัก แต่ว่าทำไมมันใหญ่เกิน
โอ้
เหี้ย
โอ้ fuck
โอ้ว้าว
โอ้ fuck
หลุดมือเนี่ย
fuck แล้วตอนโคตรใหญ่ ปล่อยให้ปลาชะโดมันเข้านะครับ อุ้ยขาด
เฮ้ย
มันขาดหลุดออก
ฮัลโหลมันชิมหรือเปล่าขั้นนี้ตึงเด้
โอ้โอ้
ผิดผิดผิด
พันกันนั่นน่ะ
ใช่เหรอ
เออ
คันซ้ายนี่
พี่ดิฟตรงมาตรงคันกลางเลยมันเลี้ยวขวาไปเลยนั่นแหละ
เอาเลยครับทุกคน ตอนนี้เหมือนจะมีเบ็ดหนึ่งหลังที่กัดนะฮะ
เบ็ดกลางใช่ไหม
ติดกลาง เห็นไหมคาถาแม่งได้ผล
สายไม่สายหนึ่งเป็นไงวะตอนนี้
เนี่ยๆๆยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสายยังเดี๋ยวสายยังสายยัง
สายมันจมเฉยๆเปล่า
ใช่มันจมน้ำเฉย
ไม่น่าใช่มันจมแบบจมพวดดิ
เออมันวุบวุบลงไปเลย
ก็มันไม่ลากไปไง
สายไม่วิ่งว่ะ ต้องรอให้สายวิ่งก่อนปลาซิวตัวโคตรใหญ่ เดี๋ยวเอาเบ็ดปลาซิวมาตก ดูเรื่องแน่
ต้องรอแบบมันกระถากเบ็ดเลยอะ
อืม
ไปรอก่อน
เบ็ดวิ่งชี้น่ะ
อืม รอ
แน่นอน
รอเบ็ดมันกระตุกก่อน
โอ้มันดูไกลกันมังกรได้กินง่ายวะเนาะ
อุ้ย
อุ้ย
เย่อยู
แย่อ่ยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตกอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะไปตกฝั่งนู้น ฝั่งนี้เงียบว่ะ เดี๋ยวลองฝั่งนี้ดูนะครับ นี่โอ้โหลม ไกลเกินไปนะ ไปครับ นั่งรอลุ้นได้เลย เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ มันดึง
มันดึงเพราะว่าเมื่อกี้มันกองลงเลยเมื่อกี้
ลองดู
นี่
ไม่เหนื่อยเข้าอะ
โอ้โห
ยังพี่ตัวให้หยัง
รุ่นเหรอมั้ง
รุดแล้วยังไงอยู่ได้ยินเสียงไม้ไผ่มาหันก็เลยหันไปเบิ่งก็เลยเห็นมันดึง
มันโยกลงเลยนะ
โยกลงแต่บ่ได้แรงขนาดนั้น
เอาขึ้นมาตีใหม่ไหม
ดีนะ
ฮะ
ได้ยินเสียงเก็บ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 อยู่ก็เลยหันไปดูนี่
เฮ้ยเฮ้ย โอ้
ใหม่เลยหรืออะไร
เฮ้ย โดดิ ใช่ไหมเฮ้ยโอ้ย
อ๋อมันลากเขาต่อ
โอ้โห
เฮ้ย
กูว่าอยู่ยังไงเหยื่อเหยื่อวะ
เนี่ย
อันนี้อันน่ะ
เออว่ะ
เอาไม่ขึ้นดิเฮ้ย
เรียบร้อย
แล้วมันอยู่ไหมตอนนี้
อ้าว
ปลาเข้าโต
บ่ได้วัดเนาะ
เกิดอะไรขึ้นครับเฮ้ย อะไร นี่ไปอยู่นี่ฮะเฮ้ยเบอร์ไอโดใช่ไหม
จับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้โห ใจแบะ
นั่นล่ะ
ใจดี
โอ้โห
ใส่งามเลย
ไหนอ่ะ
เห็นไหม
ไปเดินไปเดินไปข้างล่าง
โอ้ โห
ไอ้เหี้ย
โคตรใหญ่ดินโลก
เนี่ยสี่ห้าโลได้อะ
โอ้ยเจ๊
สามโลไหม
สามเกือบถามมากดีกว่ามันไก่
มาเดี๋ยวไอ้ทายให้ก็ได้มา
จับสายได้ไหมจับสายแล้วก็
หัวขาดไม่ใช่อะไรดอก
ไม่ได้มันสิขาดดิน
ตกลงไปนี่เฮ้ยเลยดิ
ทีมงานคุณภาพค่ะ
มาก
อืม
ใส่ใหญ่อยู่เด้เนาะใหญ่ดิ
เต็มปากเลย
ใหญ่
ทะลุบ่
ทะลุ
เอาดีๆเด้ออย่าให้ปากฉีกนะเว้ย
เอาข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างนอกอะเออคีบเอาข้างนอกมันจะดึงออกง่ายกว่า แต่คีบข้างในมันดึงออกยาก
ขีบยังไงขีบดีๆนะจ๊ะ
เดี๋ยวสายได้ยัง ได้ได้แล้วอื้อหือ
บ่ได้เอาแนวเกี่ยวปากปลานะจ๊ะไผสิกล้าเกี่ยวปาก
ระวังมันสะบัดนะ
จับอันไหนนะ
เฮ้ยจุงไปเลยแม่ก็ดึงสายไปเลยแล้วเปิดหน้าเราเออนั่นแหละ
เดี๋ยวกันไว้ละ
ดึงดึงซ้ายมาฝั่งก่อนก็ได้
กันไว้ก่อน
ดึงไปเลยดึงเขาพังไว้ก่อน
ดินมันสิหลุดดิน ดึงมา
เชี่ยใหญ่จัด
เอาเอาเกือบขึ้นก่อน
เอ
เฮีย
๊
เฮีย
โอ้ my god
เราไม่คิดว่ามันได้ไง
บอกแล้วเจอคาถาเข้าไป
เฮ้ย
แล้วไม่นี่รู้ไหมใครตี
ใช่
หมันจัด
เวอร์เซียนกาเนี่ย
เออ
เฮ้ยอีเหี้ย
โคตรใหญ
แล้วลุงมีกำลังใจต่อดิ
่
ไอ้เหี้ยตีมันละอุ้ยโอ้ยแต่ทำไมมันยาวทุกหัวไม่
อุ้ย
ชี้
ถึงประมาณ
โชว์ดิ
เนี่ย
ปาดโอ้โอ้
มาแบบ
my god มืดว่ะ
ปาด
ปาดใหญ่เกิน
โคตรดาราน่ะ ดังเลยดัง
คนดาราดารา
เอ๊ะ
ครับ
คนตียาอยู่นี่
ประมาณ
คนตียาอยู่นี่
สองกับสาม
เอ้ย
ตัดถอแล้วอ่ะเอ้ย
กำลังจะพากันกลับแล้ว
คือกำลังจะตัดสายเลย
กำลังคิดตัดสายเลย
แต่เห็นปลาก่อนใช่ไหม
เออเออแบบ
มันมุดเข้าต่อไง
ทำท่าดึงก่อนตอนแรก
เออ ที่แรกแบบดึงดีดีสายดีสายดีไปดีมา เอ้าทำไมสายมันหลุด
อุ้ย
อืมไก่ไม่ต้องกินแล้วปะกลับพอ
ไปโอ้ดูดิครับ ตัวโคตรใหญ่
ปาด
ไม่เอาว่ะเรื่องนี้วะ
เออไม่เอา
เอ้ยอะตัดตัดก่อนได้ไหมก็ตอนตัดตัดสายก่อนได้บอกคอยต่อใหม่เพราะว่าสมมุติลงไปอยากดิใหม่วะ
เป็นไงคะ รู้สึกยังไง
หนักครับ
เออมัดท้ายใหม่แบบ
เออ
หนักเหรอ
ถ่ายปกไว้ถ่ายปกไว้
ตัด
ง่ายอันนี้
กิโล
ตัดสายใหม่เออ
ง่ายกว่า
สามประมาณสามโลได้
ง่ายกว่าแล้วมันก็ไม่ติดได้ด้วย
มั่นใจ
ไม่
ไม่
สอง
ถึงว่ะ กูพนาเลยไม่ถึง
สองโลครึ่งไหม
สองกว่านี่แหละ
สองโลกว่า
แต่มันยาว
เฮ้ย
มีสิทธิ์สาม
มันยาวนะ
เออมันยาวด่ะแต่ป้าก็มาป้ามาสั่น
มีสิทธิ์สามดิ
มันยาวแต่มันก็ไม่ได้อ้วนขนาดนั้นอะแต่
แต่ป้ามาอะไร
ไม่มันยาวจังนะคือว่ะปลาซิวเหรอ
มันยาว
เออปลาขาว
เฮ้ย
หมูปลาขาว
เอ้ามันเป็นตัวเลย เพิ่งตายเด่น
นานี้
เออเพิ่งลอยมาเมื่อกี้นี่เลย
เฮ้ย
อืม เมื่อกี้
มันโดนกระสูบกัดหรือเปล่า ใช่ป่ะ เอ้า
เอา
ยังไม่ตาย ไปแล้ว
กวนตีนให้
เอาวัด
เอ้า
เฮ้ย เอา <laughs> มาหาถึงที่เรียบร้อย
บ่แม่นได้ปิ้งแล้วบ่นี่
โอ้ยตัวหนึ่งก็ปิ้งอะ <laughs> ตัวตัวหนึ่งก็ปิ้งอะนะครับปลาอะไรครับ
เมื่อกี้เกี่ยวหลังตก
สร้อยบ่
ปลาหยัง
ไม่รู้ว่ะ
สร้อย
ไม่เคยเห็นอ่ะ คนเฒ่าอะจีรู้
ปลาซิวใหญ่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
โอ้ผู้ซิวใหญ่เท่านี้ก็ผู้ซิวเอาแล้ว
หนึ่งตัวเราย่างแล้ว
ลอยมาหาถึงที่เนาะ
เสิร์ฟถึงที่เลยอะก็เลยแซบเลย ส่วนชะโดเราก็นั่งรอต่อไปครับ สรุปวันนี้นะครับ เราได้หนึ่งแต้มนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปดูว่ามันกี่โลได้ชั่ง
กิโล
เฮ้ย spoil ทำไมล่ะ
เอ้ย spoil ทำไม
เอาเอาตัดออกตัดออกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออตัดออกตัดออก โอเค เราไปดูกันนะครับผมว่ากี่กิโลนะครับผมไป let's go เอาไปกดทำไมหรอ
สองอะไร
สองแปด
สองแปด
สองกิโลแปดขีด ว้าว very good แล้วกินอยู่สองคนเนี่ย โหแซ่บๆครับ นี่สดๆเลยเด้อจ้าอืมไม่ได้กินสดๆนะเนี่ย
อ่านเจี๊ยบ
อืม
อ่ะ
งัดเลย
มันไม่ต้องกด
อืมแซ่บเฮ้ยถ้าแบบแบบลวกนิดเดียวเนี่ย มันจะแบบหนึบๆเนี่ยถ้าไม่คาวเลยนะ เพราะว่าแช่โซดา
คือหวานเลยเด็
ใช่เนี่ยชิ้นนี้ลองลวกลวกเลยโซยเลยครับ อืมแซ่บ
เป็นอย่างเงี้ย
อันนี้ อันนี้ต้มเลยไง เป็นไง นี่นี่ชิมนี่ จิ้มนี่
อืม
มันกินเปล่าๆมันก็จืดแล้วเว้ย
ไม่ใช่เจอมะขาวอ่ะ
ใช่ไหม
มันต้องลวก ลวกเลย แล้วก็จิ้ม
มันเป็นกลิ่นของมันแหละ
อืมหนูกับน้ำจิ้มพ่อกินอยู่
อร่อยมาก
บอบบี้มานี่มาลูกมา
แซ่บ
มานี่
เดี๋ยวจะหนาบวม
ไม่หรอก
งานเขาเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้ว่าเทน่ะ
อ่ะ
หาหมอเลยเหรอ
อันลูก
อืม
นั่น
ไม่รู้เจ้าของอร่อยเนาะ
อืม
ขนาด